พี่น้องประชาชนครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้จะขออนุญาตให้ทางท่านพลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้กล่าวสรุปสถานการณ์ภาพรวมการชุมนุมและเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับตลอดทั้งวันตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าที่เจ้าที่ตำรวจและการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมและกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุให้เกิดความไม่สงบขึ้นในกรุงเทพมหานครครับขออนุญาต
หมู่บ้านทะลุฟ้านะครับประกาศเชิญชวนนัดหมายชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ในวันนี้นะครับ เวลา สิบนาฬิกานะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการนัดหมายรวมตัวกัน และเคลื่อนตัวไปยังสถานที่ต่างๆนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที กลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนตัวไปที่สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนตัวไปยังสถานทูตสหรัฐอเมริกาถนนวิทยุ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมได้เดินทางไปยังสถานทูตจีน ที่ถนนรัชดาภิเษก นะครับและได้มีการประกาศยุติการ จัดกิจกรรมเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที นอกจากนี้ครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งได้รวมตัวกันที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง นะครับได้มีการพยายามฝ่าแนวกั้นของเจ้าที่ตำรวจ นะครับโดยการใช้พลุเพลิงพลุไฟ ประทัดยักษ์ระเบิดปิดขวดและที่สำคัญครับในวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนได้ใช้ระเบิดที่ทำมาเองในลักษณะคล้ายๆไปบอม ขว้างปาแต่เจ้าหน้าที่ ขณะนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถ รักษาพื้นที่นะครับได้ทำการบังคับใช้กฎหมายและจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีได้ไม่น้อยกว่า สิบห้า ราย นอกจากนี้ส่วนหนึ่งของผู้กระทำผิดนะครับได้ใช้ เครื่องกระสุนปืนหรือ ระเบิดปิงปองที่นำมาด้วยนะครับโดย นำมาใส่ไว้ใน หีบห่อนะครับหรือกระเป๋าของฟู้ดไรเดอร์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ในวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการจับกุมคดีเกี่ยวกับการชุมนุมที่สำคัญนะครับในหลายๆคดีด้วยกัน นะครับคดีที่คดีแรกครับคือการจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเผาป้อมจราจร นะครับสน.ดินแดงเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับตามที่ปรากฏตามภาพของสื่อมวลชนนะครับและก็ตามโซเชียลมีเดียต่างๆในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมหนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ นะครับโดยกล่าวหาว่าร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งเจ็ด นะครับและร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองตามมาตรา สองหนึ่งห้า ประมวลกฎหมายอาญา โดยมีพยานหลักฐานยืนยันนะครับคือภาพ นะครับในขณะการกระทำผิด ประกอบกับในวันนี้ได้ทำการตรวจค้นนะครับพบ เครื่องแต่งกายของผู้กระทำผิดนะครับที่ใช้ ในวันที่กระทำผิด จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมกระทำผิด ในวันดังกล่าวจริง นะครับ ในส่วนคดีที่สำคัญส่วนที่สองครับวันนี้ครับ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับกองบัญชาการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้ทำการตรวจค้น และจับกุมผู้ต้องหา กรณีที่มีการเผยแพร่ตามสื่อสังคมออนไลน์ นะครับโดยที่ มีข้อความชักชวนนะครับหรือมีเจตนาที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุม นะครับทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยในภาพนั้นมีลักษณะการประกอบ นะครับ ระเบิดปิงปอง นะครับแล้วก็มีการประกาศขาย ทางสื่อสังคมออนไลน์ วันนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกันทำการตรวจค้น พื้นที่ต่างๆนะครับในจำนวนสี่หลัง นะครับพบผู้กระทำผิดจำนวนสามคน ได้ทำการ ยึด ระเบิดปิงปองจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดสิบห้าลูกมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับโดยกล่าวหาว่ามีวัตถุระเบิด ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายอันเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นำส่งพนักงานสอบสวนสน.ดอนเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายครับ และสุดท้ายครับ กรณีที่มีการ สร้างข่าวบิดเบือนหรือมีการนำเสนอข้อมูลเฟกนิวตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับโดยที่มีกลุ่มบุคคลหรือบุคคล ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับว่า โดยการนำภาพผู้ชุมนุม นะครับที่มีการถืออาวุธปืนไปในสถานที่ชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ บุคคลดังกล่าวหรือกลุ่มกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้มีการพยายามบิดเบือนหรือสื่อให้ประชาชนเข้าใจผิดว่า สิ่งที่ ผู้ชุมนุมถือนั้นไม่ใช่อาวุธปืน นะครับแต่เป็นช่องเซอร์วิส นะครับหรือช่องบริการที่อยู่บริเวณเสาไฟนั้นๆนะครับในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยสื่อมวลชนได้ทำการไป ตรวจพิสูจน์บริเวณสถานที่เกิดเหตุจริงๆ นะครับ และพบว่านะครับในบริเวณดังกล่าวนะครับไม่มีช่องเซอร์วิสนะครับตามที่มีการบิดเบือนหรือสร้างข้อความเป็นเท็จแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับยังได้รวบรวมพยานหลักฐานเป็นข้อมูลปรากฏนะครับภาพอาวุธปืนและตัวผู้กระทำผิดอย่างชัดเจนนะครับก็ได้นำมาประกอบการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไปนะครับขอบคุณครับ
And gentlemen, to bring your attention for a round of police operation and legal actions following today's political rallies and violence. Taluk Fah Village Group began its gathering at the Victory Monument at about ten A M before the protesters uh, moved their car of activities heading uh, Switzerland, United States of America, and Chinese embassies, and ended a rally by two twenty p m. Uh, meanwhile, at Din Daeng intersection, the violence occurred at around four thirty p m as the protesters began attacking the police by throwing ping pong bombs, uh, pipe bombs, bricks, and firing slingshots at the police. Uh, police began its operation in order to maintain law and order and to restore public safety as the crowd refused to follow the authorities' command to call off such violence. By far, fifteen persons were arrested in connection with this evening violence, and a number of ping pong bombs were seized from the protest site. Uh, police can now control the overall situation. Legal actions to be taken against those who are taking part in today's political rally and violence, and also those who share and produces fake news on social media as imposed by the law. And finally, police managed to arrest a man in connection with burning police traffic control box during the violence that occurred on the tenth of August two thousand twenty-one, whereas uh, another three men were arrested with seventy-five ping pong bombs um, who believed to have involved with uh, supplying ping pong bombs in the past violence. And that's all I have for now, and I'll bring you the latest as the situation develops later. Uh, thank you very much. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ.